สวัสดียามเย็นครับ สวัสดียามเย็นอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น EP ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงตอนที่ 117 แล้วนะครับ อยู่ใน playlist ของ Renovate บ้านของลุงโจนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการทำโรงจอดรถนะครับนะ ซึ่งโรงจอดรถนี้ก็อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เป็นร้านค้าของป้านุชนะครับ นี่สังเกตเห็นหน้าบ้านนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จดี 100% นะครับ แต่ว่าลุงโจก็ให้ช่างเขามาทำที่จอดรถครับนี่ ซึ่งก็ทำมาได้ประมาณสัก 3-4 วันแล้วนะครับนะ วันนี้ทั้งวันนะครับก็เป็นช่วงของการเก็บสีนะครับ เรียกได้ว่าลงสีพื้นโครงสร้างนะครับนะ โรงจอดรถ 3 ช่องครับ ช่องละ 3 เมตร ลึกเข้าไปประมาณ 5 เมตรครับนะ ซึ่งก็มีพื้นที่หลังคานะฮะประมาณ 88 ตารางเมตรครับนะ ก็คือ กว้างเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณ 8 เมตรได้มั้งนะครับ เออ 8 หรือว่ายังไงนะครับอ่ะจำไม่ได้นะครับนะน่าจะประมาณ 8-90 ตารางเมตรนั่นแหละนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะช่างเขากำลังเก็บสี เก็บสีก็คือลุงโจให้รองสีพื้นนะครับนะลงไปก่อนเป็นสีขาวครับเป็นสีน้ำมันนะซึ่งจริงๆก็กะว่าจะพ่นนะฮะแต่ว่าเกรงว่ามันจะไม่ติดนะก็ให้ช่างเขาเริ่มทำการลงสีด้วยแปรงครับนะส่วนวันพรุ่งนี้น่าจะได้พ่นนะครับนะพ่นอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บความเนียนครับ นี่ดูช่างเขาทำนะตลอดทั้งวันเลยครับวันนี้แดดร้อนมากนะช่างมีทั้งหมด 3 ท่านครับ นี่อีกด้านหนึ่งก็เก็บงานเจียอะไรต่างๆนะครับนะซึ่งโครงสร้างทั้งหมดลุงโจจะใช้เป็นสีขาวครับนะเป็นสีขาวอะไรเพราะว่ามันจะดูสว่างไสวนะครับโรงจอดรถลุงโจจะมีการปิด 3 ด้านนะครับ แต่การปิดเนี่ยจะมีการปิดด้วยแผ่นอลูซิงค์หรือว่าสังกะสีนะฮะนี่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีระแนงอีกส่วนหนึ่งนะครับนะที่เห็นเป็นช่องที่มีเหล็กแนวตั้งเนี่ยลุงโจจะให้ทำระแนงแนวขวางครับ แล้วก็ฝั่งที่ใกล้ๆช่างเขากำลังเจียเหล็กอยู่นั่นนะครับนะก็จะเป็นแผ่นอลูซิงค์แนวตั้งครับ อันนี้คือโครงเฉยๆนะฮะนะคุยกับช่างเอาไว้ว่าเออให้ลงสีรองพื้นกันก่อน แล้วค่อยเอาชิ้นงานไปปิดทับทีหลังครับ นี่ช่างทรงฤทธิ์นี่นะโอ้ลุยกันทั้งวันนะครับ เป็นนินจาขยันมากนะครับนะลุยกันจนเสร็จครับดีแต่ว่าก็ต้องใช้ความ พยายามความสามารถอยู่พอสมควรนะครับ เพราะอากาศร้อนวันนี้นะ แต่ว่าช่างก็สู้งานลุยงาน ช่างของเรามีสามท่านนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วนะ ถือว่าเร็วนะครับ ลุงโจก็ต้องชื่นชมนะว่าช่างเขาก็วางแผนได้ดีนะครับ นะ มีอยู่สามคน แต่ว่าทำออกมาก็แบ่งกันช่วยกันครับ คนละหน้าที่นะฮะ นี่แล้วก็ทางด้านหลังนะ นี่ ทางด้านหลังนะ ก็จะมีรูปแบบก็คือมีทั้งระแนง มีทั้งบานกระทุ้งนะ นี่นะ สังเกตเห็นนะฮะ มันจะมีทั้งหมดอยู่สามตอน ตอนนี้นะจะเป็นบานกระทุ้งนะครับ จะเห็น เห็นไหม แนวเหล็กในบานกระทุ้งอยู่นะฮะ เปิดปิดได้ตรงนี้เนี่ยนะ นะฮะ แล้วก็ถัดมานะ ช่องตัวนี้นะ ที่เห็นเป็นกระตั้งตัวนี้ก็จะเป็นแนวระแนงนะครับ นี่ตัวระแนงนี่ เห็นไหม นี่นะฮะ นะ ไม้ระแนงอยู่ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวก็จะทำใส่นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ ด้านล่างนี้นะ นี่นะ ก็จะเป็นในส่วนของสังกะสีแผ่นอลูซิงค์นะครับ นะ ซึ่งลุงโจเลือกสีเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหม ช่างอาชิตเขาก็มาลองสังกะสีครับนี่ เนี่ยแผ่นอลูซิงค์จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลุงโจจะให้ทำสีนะ ก็ตัวที่เป็นแผ่นที่เป็นสีฟ้าครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะ จริงๆลุงโจซื้อมาสีน้ำเงิน แต่ว่าเอาสีขาวผสมเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ก็กำลังคำนวณดู นี่แหละครับ แนวตั้งจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นการรีโนเวทนะ ด้วยวัสดุเก่าครับ เพราะว่าลุงโจมีสังกะสีอลูซิงค์เนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็เอามาใช้เก็บงานนี้เป็นงานชิ้นโครงสร้างสุดท้ายแล้วนะครับนี่นะ ซึ่งช่างเขาก็กำลังดูอยู่ คำนวณดูว่า เอ๊ะ จะเอาลายไหนดีนะฮะ เพื่อที่จะทำออกมาให้มันสวยที่สุดนะครับนี่ นี่เลยครับ วันนี้ช่างเขาทำงานนะ ในส่วนของช่วงแดดนะ ลุงโจเองก็เพิ่งแวบลงมา ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วนะ เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ นี่เย็นๆนะวันนี้ ก็เลยต้องมาอัปเดตนะ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นสตอรี่ครับนะ เพราะว่าตอนช่วงที่ทำเนี่ยนะ ก็ไม่อยากรบกวนช่างครับนะ เดี๋ยวเย็นๆแบบนี้ก็มาอัปเดตเก็บเอาไว้ดูนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวงานเสร็จไปนะ ภาพที่กำลังก่อสร้างไปนี้มันจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าเก็บไว้เป็นสตอรี่ในการทำงานครับ เก็บเป็นความทรงจำนะครับ เอาไว้ว่าเออนะ การก่อสร้างนะครับ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าวิวัฒนาการอัปเดต มันก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างเขาก็ใกล้จะเลิกงานแล้วนะครับนะ ก็จะเก็บงานเก็บวัสดุอุปกรณ์เอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันใหม่นะครับ นี่วันนี้ก็ลุยกันทั้งวัน นะครับ ตอนนี้เย็นแล้วนี่ก็เก็บวัสดุละนะครับ นะ พรุ่งนี้น่าจะเล่นสีนะ เพราะว่างานโครงสร้างก็ใกล้จบแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ กันหน่อย นี่นะ เก็บวัสดุอุปกรณ์ครับ นี่เห็นไหม มันก็จะออกมาแบบนี้ครับนะ บานกระทุ้งเนี่ย มันจะพับได้ครับ ช่องเนี่ยมันจะพับได้แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นทั้งกันสาดด้วยนะ แล้วก็เป็นช่องที่เอาไว้รับลมด้วยครับ ลุงโจชอบแบบนี้ จริงๆ โรงจอดรถหลายหลายโรงนะฮะ ก็จะไม่ค่อยได้มีการทำด้านข้างหรอกนะ แต่ว่าลุงโจอยากให้มันมีสัดมีส่วนนะ มีแนวรั้วด้วยนะเนี่ย เห็นไหม <laughs> รั้วนี้ก็จะพับได้ครับนี่ ตัวนี้นะพับได้นะ เดี๋ยวพับออกไปได้ เอาไว้เป็นแนวเขตเฉยๆ นะครับ นี่นะฮะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิ เดี๋ยวออกแบบอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะตัวเนี้ยนะ เพราะมันอยู่ด้านหน้าบ้านพอดีครับ นี่ก็เหมาะเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะอยู่หน้าบ้าน นี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็อยู่โซนร้านค้านะครับ อยู่ใกล้ๆ นะฮะ ก็มีศาลพระภูมิก็ดีหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ช่างเขาก็เตรียมนั่งร้านนะ ที่จะเอาไว้ทำงานในวันพรุ่งนี้นะฮะ นี่นะ เพราะว่ามันจะมีการเก็บสีอยู่รอบนะครับ รอบแรกนี่เก็บสีไปก่อนนะครับ เป็นการรองพื้นนะครับ ใช้วิธีการทานะฮะ นะ รอบสองนี่จะใช้การพ่นครับ เป็นสีขาวทั้งหลังเลยนะฮะ ส่วนสังกะสีหรือว่าแผ่นอลูซิงค์ด้านบนหลังคานี่จะเป็นสีเทาครับนะ สีขาวก็จะตัดกับสีเทานะ ด้านบนลุงโจจะไม่พ่นนะฮะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยนะ ด้านที่โชว์ตัดกับขอบเหล็กเนี่ยนะ ก็จะทำเป็นสีเทานะครับ นะ ส่วนฝานี่ก็จะเป็นสีฟ้าครับ มานะ นี่เห็นไหม ช่างเขากำลังคำนวณดู นี่ช่างอีกท่านที่ก็ลุยเอาเต็มที่และเต็มเวลาเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะทำงานต่อ ขยันนะฮะช่างทีมนี้ เนี่ยวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จะกองอยู่ตรงนี้ครับนี่นะ ก็จะเป็นโครงสุดท้ายแล้วนะครับ โครงสร้างสุดท้ายที่จะได้ทำนะครับ หลังจากนี้ก็คิดว่าการรีโนเวทบ้านของลุงโจก็น่าจะหมดครับ หมดในส่วนของโครงสร้างใหญ่นะฮะ แต่ก็อาจจะไปปิดงานเล็กๆ นะครับ เก็บงานเล็กๆ นะ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสิ้น ปีใหม่นี้น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ คิดว่านะ ก็จะได้ให้ช่างพัก แล้วก็ลุงโจก็จะได้พักด้วยนะครับ นะก็คงจะไปปิด จ็อบ ด้านบนนู้นแหละครับ นะบน ดาดฟ้านั่นแหละนะครับนี่ดาดฟ้าข้างบนนู่น นะ เห็นไหมฮะดาดฟ้าตรงนั้น นะมันจะมีช่องที่ลุงโจจะต้องทำต่ออีกนะครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเดี๋ยวจบงานนี้ก็คงจะไปฝั่งนั้นนะครับ เอาละโอเคนะฮะก็เก็บบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับนะมาอัปเดต งานเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่า ความทรงจำนะครับในการรีโนเวทบ้านเป็นช่วงของการทำโรงจอดรถครับนะส่วนรถที่จะจอดนี่ก็ คันนี้เลยนะฮะนี่นะคันที่ใช้ประจำครับรถเก่ารถแก่ แล้วก็มีรถที่สะสมเอาไว้อีกหนึ่งคันนะครับนี่นะฮะสองคันนี้ก่อนนะฮะ อีกคันหนึ่งก็รอเอาไว้ในอนาคตครับ